สวัสดีและสบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งพายุ โมลาเบเข้าชุมชนหมู่เจ็ดแล้ว แต่ว่าก็บ่แห้งครับ เป็นแค่ หางมันมั้ง ชุมชนนี่น้ำบ่เคยท่วม ไม่ว่าพายุหยังที่เข้ามากะช่างกะ อยู่ได้เสมอครับ มาเด้อพายุมาอยู่ หมู่เจ็ด เพราะเป็นชุมชนที่ปลอดภัย ทุกอย่างนะครับ ตกมาแต่ตอนดึกเมื่อคืนนี้แหละครับ ซึ่งตอนหกโมงแลงก็มีลมแหน่บ่แห้ง ไปปล่อยแหน่พอช่วงดึกมากะ แห้งขึ้นจักหน่อยก็ บ่ถึงกับ น้ำหลากน้ำหยังเท่าไหร่ดอกครับไหลอยู่นิดๆหน่อยๆ ปลอดภัยครับชิวๆไปได้มาได้อยู่ ซึ่ง ทางการเพิ่นก็ประกาศแล้วว่า มันสิเข้ามาทั่วภาคอีสาน ซึ่ง ชุมชนหมู่เจ็ดนี่ก็บ่ เป็นหยังครับ ฝนก็ตกมาหลายเทื่อแล้วแต่ว่าแหล่งน้ำ ที่ใช้ ในชุมชนนี่ก็ยังบ่ทันเต็มครับบ่ว่าจะเป็นสระกลางหมู่บ้านกลางชุมชนหรือว่าเป็น หนองสระที่มีขนาดสิบไร่ก็ยังบ่ทันเต็มหนองอยู่ครับผม มาเรื่อยๆนะครับไปเบิ่ง เขตชุมชน เปียกเปียก ไปเรียน ครับ ทักทาย เล็กหน่อย ร่างขารถโดยสารไปเรียนเรื่อง งานฟุตบอลชุมชนกลางชุมชนนี้ ใช้ อเนกประสงค์ ใช้จัดจ้าจัดงานแล้วก็ใช้เป็นที่ ตากข้าว ตากผลผลิตทางการเกษตรครับผมคุณพาย่างมาตามซอยนี่ ไปเรื่อยไปจนถึงร้านค้าชุมชนหรือว่าร้านสหกรณ์ พุ่น แม่บ้าน กำลังเตรียมตัวไปส่งหลาน พุ่นเนาะ ก็ บ่แห้งเนาะครับน้องกระตกโดนอยู่ครับแต่ว่าขึ้น รอบเลิกพุ่นละ เอาพอเปียกๆนี่ละ อากาศก็เย็นสบาย เงียบ มันนอกคอกหน้าจังสิละ ไม่เคยมีปัญหาน้ำท่วมดอกตกจะได้กระตกไปเลย ซึ่งเขาก็เริ่มเกี่ยวนะครับในชุมชนนี่ เกี่ยวขดอแน่เขา อันนั้นแน่กำลังจะเริ่มนะครับ โอ้ มีอยู่ ผู้หนึ่งตากเขาอยู่ สราประชาคมอยู่ อีกสัก กลางเดือนพฤศจิกาก็ คงจะมีการตากเขาเต็มสนามนี่ครับ มีน้ำค้างอยู่หน่อยๆแน่ๆครับ บ่นั่งนานหรอกครับชุมชน ชาวบ้านก็ต้องเริ่มปลูกผัก นะครับ จัดที่ปลูกผักปลูก กินหน้าหนาวนี่มันสิเข้าหน้าหนาวจะเบิดฝนแล้วก็ เตรียมปลูกผัก ผู้นำเพิ่นก็ได้เฮ็ด ร่วมกับชาวบ้านได้เฮ็ดแหล่งน้ำไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว น้ำโซลาร์เซลล์ที่ปั่นมาแน่ ครับผม นี่ครับ เพิ่นก็ปลูกกินอยู่ แต่ละท่านที่มีหลายอย่างผัก ครับ คงสิตกเบิดมือเนาะมื้อนี้เนาะ น้ำก็เริ่มไหลนะครับ เริ่มไหลลงและสู่แหล่งน้ำชุมชนแล้ว <coughs> แหล่งน้ำที่อยู่กลางชุมชน เริ่มไหลลงแล้ว เริ่มสิ กะ ท่านไหลไปไหนนะครับถ้าจะไปเบิ่งแหล่งน้ำกลางชุมชน มีท่อให้น้ำไหลเข้าไป เพื่อ เก็บไว้ในการหดผัก กิน เป็นผักปลอดสาร เพิ่นเตรียมท่อ เตรียมน้ำ ครับ เป็นแหล่งน้ำที่อยู่กลางชุมชน ก็ต้องไปไกลมากไกล ปลูกอยู่กลางบ้านหดอยู่กลางบ้านกินอยู่กลางบ้านนี่นะครับ น้ำยังบ่ทันได้ครึ่ง เลยครับนี่ ขึ้นมา อยู่ครับ ฝนก็ตกมาตลอดปีนะครับแต่ว่า หากบ่แห้งคือทางอื่น ตั้งหมู่บ้านมาเป็นร้อยปีก็ บ่เคยท่วมนะครับบ้านนี้อยู่ได้สบายครับ อยู่ได้กินได้บ่คือทางอื่นทางอื่นท่วมเดือดร้อนวุ่นวายไปเบิด ให้ มีเงินแน่ก็ย้ายมาอยู่ ชุมชนหมู่เจ็ดนี่แหละน้ำยังบ่ท่วม หาอยู่หากินได้ ตามปกติครับ อืม คุณแม่อสมเพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่ โอ้ นี่เป็นหลัง เป็นสุขศาลานะครับสุขศาลา สุขศาลาของชุมชน มาเบิ่ง ถนนกลางชุมชนถึงเป็นถนนลาดยางสองเลนสวนรถวิ่งสวนกัน เด็กน้อยก็พาไปโรงเรียนอยู่ครับ พระพารถโดยสารกลางชุมชน ก็จะมีเด็กน้อยมานั่งถ่ารถรับส่งนักเรียนอยู่นี่นะครับ อ่ะขันตกแบบนี้ โอ้คือสิเบิดมือนะครับ เป็นมือที่พายุเข้าพอดี ครับผม นี่เป็นถนนลาดยาง กลางชุมชน ยังบ่ทันมี รถวิ่งไปวิ่งมาไทยเพราะว่ามันยังเช้าอยู่แล้วก็ฝนมันก็ตกคนก็บ่อยากออกไปไส ครับผม กลางหมู่บ้านกลางชุมชน หมู่เจ็ดตำบลนาบอนครับผม ร้านค้าชุมชน เปิดได้ละ ครับผม มีหลายโครงการเข้ามาในชุมชนนะครับ ถ้าโบราเบเข้ามาไหนก็คือเก่าครับบ่ท่วมบ่เคยท่วม คงสิย่างไปไกลไปครับเพราะว่า มันนั่น เปียกเดี๋ยวมันสิมึน ให้เบิ่งพ่อข่าวๆนะครับว่าโบลาเบ ขับมาแล้วก็ ปลอดภัย บ่ท่วมดอก ครับผม ครับ ก็รายงานสภาพอากาศว่า ประมาณจังหวัดกาฬสินธุ์ชุมชนนี่หมู่เจ็ดนี่บ่เป็นหยังนะครับปลอดภัยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ